สวัสดีค่ะ ของขวัญนะคะ วันนี้ขวัญก็จะมารีวิวไอเทมเด็ดนะคะ ซึ่งขวัญใช้ในการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ซึ่งเป็นลุคของสาวเกาหลีที่หน้าฉ่ำวาวแต่ไม่มันนะคะสำหรับผิวมันโดยเฉพาะเลยนะคะ เจ้าไอเทมเด็ดที่ว่าเนี้ยมันเป็นไอเทมที่ขวัญปลาบปลื้มมากๆ แล้วก็ลองใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันดีมากนะคะ นั่นก็คือ Maybelline Super Cover บี บี แท้ๆตัวนี้นี่เองนะคะ จากประสบการณ์การใช้ BB ครีมของขวัญเนี่ย ส่วนใหญ่นะก็จะรู้สึกว่า BB ครีมนะมันทำให้หน้ามัน เพราะว่า BB ครีมมันมีส่วนผสมที่เป็นสารกันแดดสารบำรุงนู่นนี่นั่น ซึ่งทำให้ระหว่างวันเนี่ย หน้าขวัญที่เป็นคนหน้ามันอยู่แล้วมันยิ่งมันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออขวัญไม่ถูกกับการใช้ BB ครีมเลย เนื่องจาก คือขวัญจริงๆแล้วขวัญเป็นคนชอบอะไรที่มันไม่หนักหน้านะคะ อย่าง BB ครีมนี่ตอบโจทย์มาก แต่บังเอิญคือเป็นคนมีรอยสิวแบบพวกรอยคล้ำใต้ตาอะไรพวกนี้ การใช้ BB ครีมมันก็เลยปกปิดไม่พอ ก็เลยต้องไปใช้รองพื้น พอรองพื้นก็รู้สึกว่ามันหนักหน้าเกินไปอีก ก็เลยหวังว่าแบบคงต้องมีสักคนที่ทำแบบ BB ครีมที่ให้การปกปิดเท่ากับรองพื้น แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันด้วยนะคะ ปัญหาเหล่านั้นของสาวๆจะหมดไปนะคะ เมื่อได้เจอกับตัวนี้ บี บี Super Cover บี บี Cream นะคะ จาก Maybelline New York นะ หลอดสีชมพูน่ารักเลย เขาเคลมไว้ว่าตัวนี้มันเป็น BB ครีมที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะคะ เป็น BB ครีมที่เป็น Super Cover ซึ่งดีที่สุดเท่าที่ Maybelline เคยผลิตมานะคะ เพราะมันให้การปกปิดรอยสิว จุดด่างดำรอยคล้ำใต้ตาได้ดีมากคือ Super Cover แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ คือปกป้องสุดๆไปเลย อีกทั้งยังมีวิตามิน อี นะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวไม่ให้ผิวแห้งเกินไปนะคะ ให้ผิวได้รับการป้องกันจากพวกมลภาวะ หรือแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ซึ่งตอบโจทย์มากๆสำหรับสาวยุคใหม่นะคะ ที่ต้องการการปกปิดความเนียนใสแต่ไม่โบ๊ะนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆตัวนี้ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นหน้าสดขวัญนะ ก็ลงแค่กันแดดมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเนื้อเจ้า Super บี บี Cream ของ Maybelline ตัวนี้กันนะคะ ว่ามันจะปกปิดได้ดีแค่ไหนนะคะ โดยที่ขวัญจะทาแค่ครึ่งหน้าก่อนนะคะ เอ่อ งั้นทาตรงครึ่งนี้แล้วกัน เพราะว่าครึ่งนี้จะมีพวกรอยสิวอะไรพวกนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะ ขวัญเลือกใช้สีเบอร์ หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสี Natural ค่ะ มันจะเหมาะกับผิวขาวนิดนึงนะ ส่วนเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ Medium นะคะสำหรับผิวที่กลางๆนะคะ ไม่คล้ำแล้วก็ไม่ขาวมากนะคะ สีผิวกลางๆเนาะ ขวัญจะลองใช้ข้างนี้นะ อ่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อมันค่อนข้างจะปกปิดแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่กลิ่นหอมแบบน้ำหอมแรงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเกลี่ยลงบนหน้าให้ดูนะคะ โดยการ แต้มอย่างนี้ก่อนนะ กลิ่นหอมมากๆ คือแบบ กลิ่นมันถูกถูกจริตอะ <laughs> มันจะแบบไม่หอมเกินไปแล้วก็เนื้อมัน ใช้ฟองน้ำนะคะ จะได้ไม่หนาเกินไป หรือใครจะถนัดใช้มือก็ได้แต่ขวัญถนัดใช้ ฟองน้ำมากกว่า แล้วเราสามารถบิวเพิ่มมันได้นะคะ ตรงที่เราต้องการให้มันปกปิดมากขึ้น เราสามารถทา มันทับลงไปได้ แล้วมันก็จะไม่หนานะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่ารอยสิวจางลงไปเยอะเหมือนกันนะ คือเนี่ย คือตอนนี้มันแห้งแนบสนิทกับแบบไปกับผิวเลยนะคะ คือไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเหนอะหนะอะไรเลย คือรู้สึกว่ามันเบาสบายมากๆ แล้วก็ปกปิดในระดับที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ เหมาะกับใช้ทุกๆวันเลย มันปิดรอยคล้ำใต้ตาได้ดีเลยนะเนี่ย ดูดิ หายไปแล้วอะ ชอบกลิ่นมากเลยอะ ในวันรีบๆอะใช้ตัวเนี้ย โอเคเลย ดูดิ มันเหมือนรองพื้นเลยอะ คือมันดีมากอะ โอเคค่ะ หลังจากที่ขวัญลง Super BB Cream ของ Maybelline ไปแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันแห้งติดผิวไปแล้วนะ ก็จะไม่ทิ้งความมันวาวหรือว่าเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างที่ขวัญบอกไปแล้วเนาะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปในการแต่งหน้าลุคเกาหลีนี้นะคะ ก็จะเป็นการเขียนคิ้วก่อนเลยละกัน ก็ขวัญก็จะใช้ palette เดียวกับที่ใช้แต่งตานะคะ นั่นก็คือ palette นี้เลยของ Maybelline เหมือนกัน The Nude นะคะ เป็น palette ที่มีสีน้ำตาลเป็นเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer ผสมอยู่ด้วยกันนะ ขวัญก็จะใช้ฝั่งที่สีที่เป็น เนื้อ matte นะคะ เขียนคิ้วนะ ก็จะเขียนแบบไม่ค่อยตั้งใจเขียนนิดนึง ก็จะเขียนให้มันดูเป็นโครงเฉยๆ โดยที่เราไม่ต้องแบบ ให้มันเป๊ะมากนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยฐานคิ้ว มันก็จะเขียนให้มันแบบมีมุมหักนิดนึง ประมาณนี้ให้มันเข้ากับรูปหน้านะ แต่ก็ยังเน้นว่ามันเป็นคิ้วแบบทรงตรงๆธรรมชาตินะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา part ที่เป็นแต่งตานะคะ ขวัญก็จะใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte จาก palette นี้เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้แปรงที่มันเป็นพุ่ม พุ่มแบบนี้นะคะ ในการทา ตรงตาทั้งหมดเลยตรงเปลือกตา ให้ใช้เป็นสี matte นะคะ อย่าใช้สีที่เป็น shimmer นะ อันนี้จะมี shimmer หรือไม่มี shimmer ก็ได้นะ เอาตรงรอยพับเปลือกตานะคะ ให้มันดูเข้มขึ้นมานิดนึง เพราะว่าขวัญจะไม่เขียนอายไลเนอร์หนานะคะลุคนี้นะ ก็จะทาตรง รอยพับตาตรงนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเขียน inner โดยการใช้ดินสอ liner นะคะ เขียนข้างในข้างในวิธีการที่ขวัญชอบทำก็คือการเลือกเปลือกตาข้างในนี้แล้วก็เขียน เสร็จแล้วเรามาปัดมัสคาร่ากัน ขวัญใช้อันนี้เลยของ Maybelline เหมือนกัน ดีมากๆนะคะ ก็ดัดขนตาก่อนเลย อันนี้ดัดขนตา เสร็จแล้วเราก็จะปัดมัสคาร่านะคะ ทั้งบนและล่าง โอเค เราก็จะได้ ตาแบบนี้นะคะ ก็จะดูดูมีอะไรมากขึ้น ตรงนี้ใครจะติดขนตาเพิ่มก็ได้นะคะ ขวัญก็จะใช้ brush on ที่เป็นครีมนะคะ แล้วก็เป็นเอ่ออะไรทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากนะคะ ตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ สุดท้ายปัดไฮไลท์นะคะ ให้หน้ามันดูฉ่ำวาวนะคะ เหมือนสาวเกาหลีโดยที่หน้าไม่มันนะ ให้เน้นบริเวณตรงนี้นะคะ หน้ามันก็จะดู glow ขึ้นมา แตะปลายจมูกนิดนึง ตรงนี้นิดนึง ใครจะปัดมาตรงหน้าแก้มด้วยก็ได้นะคะ เห็นปะ อ่าก็จะแบบเงาหน้านี้ก็จะเป็น matte โอเคค่ะ เรามาดูกันหลังจากแต่งเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นลุคสาวเกาหลีแบบหน้าฉ่ำวาวแต่หน้าไม่มันนะคะ จะเห็นว่าเนื้อบีบีเนี่ยพอเราเททาเสร็จแล้วอะทิ้งไปสักพักคือขวัญแต่งตาแต่งคิ้วแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มันนะคะ บริเวณที่ขวัญไม่ได้ลงนี่ขวัญไม่ได้ลงแป้งเลยนะ คือแบบจับแล้วมันมันแห้งมันมัน matte นะคะ แต่ว่าคือมันไม่ได้ matte แบบหน้าดู matte อะมันจะยังมีความฉ่ำใสๆของมันอยู่ ซึ่งเป็น key หลักสำคัญของลุคนี้นะคะ คือลุคผิวใสแต่ไม่โบ๊ะนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้า Maybelline Super บี บี นี้นะคะ ก็คือหาซื้อได้แล้วนะคะ ตามพวก Watsons Boots ทั่วไปนะคะ ในราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถือว่าถูกมากแล้วก็คุ้มราคามาก คือเรียกได้ว่าเป็น BB ครีมที่ปกปิดสูงที่สุดที่ขวัญเคยใช้มาเลย แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มด้วยสาวหน้ามันดีใจได้เลยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย